ครับไปชมการทำงานกันต่อครับ เอาดินแข็งมาปูหน้าแล้วก็ตักขี้เลนขึ้นนะครับ ฮิตาชิ เซเด็กสองร้อยรุ่นหนึ่งตักให้ครับ รถแรงครับรถแรง ไม่มีเทอร์โบนะครับ ใช้กำลังล้วนๆครับโอ้โหดูฟันนะครับ สังเกตเสียงเครื่องยนต์เสียงปั๊มนะครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ตัวนี้ เครื่องยนต์รอบต่ำครับ เรื่อยๆครับ ผมลองขับมาแล้วนะครับกับรถจานเลือดคันนี้ครับ ขับมาแล้วถ้าไม่คุ้นมือหรืออะไรนี่ไม่เข้ามือนี่ยากครับลำบากครับแต่ก็ขับง่ายกว่าซันนี่ ซันนี่ไปลองขับมาครับ ซันนี่ เอส วาย สองหนึ่งห้า ซี ครับ โอ้โห รถมันเบาครับ control นิ่มครับกระโดดครับ นี่คงจะเร่งไม่สุดนะครับคงจะเร่งแค่โหมดสองครับ วิลเลอร์ครับ ดูครับตัวแรงถอยหลังขึ้นไปรับดินกับโกเบดินแข็งข้างบนนะครับโอ้โห ลื่นครับลื่น สนุกครับโหดมันฮาครับ งานนี้โหดมันฮา สิบล้อเยอะครับ ส่วนอีกทีมงานหนึ่ง แคทสามสองศูนย์เน็กเจนครับโกเบ เอส เค สองร้อยรุ่นสิบครับ ป้อนดินขึ้นมาหาโกเบครับตักใส่สิบล้อ อิเซกิพี่ไพนะครับ ปูเอาหน้าดินแข็งไว้นะครับโปะหน้านะครับ เพื่อจะตักเอาขี้เลนขึ้นครับใส่ไม่กี่ตักครับประมาณห้าตักครับทางขึ้นมันชันนะครับดูทางครับ โกเบเอาดินลุก ดินแข็งมาลงปูหน้าให้ซูมิโตโมะนะครับ ใช้กันเยอะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้ครับแพร่หลายครับ มีทั้งฮิโนแม็กทั้งซูมิโตโม่นะครับ มาแล้วครับตัวแรงครับไม่มีเทอร์โบนะครับ อ่ามาดูสเปคฟังสเปคคร่าวๆของซูมิโตโม่กันนะครับ แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า แรงม้านะครับน้ำหนักใช้งานอยู่ที่ ยี่สิบ ตัน หนึ่งร้อย กิโลครับความจุบุหรี่อยู่ที่ ศูนย์จุด ห้าศูนย์ ถึง หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ คิวนะครับ สเปคเครื่องยนต์คร่าวๆนะครับ ซี เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ อี ซู ตัวแรงครับดูตัวแรงครับ สเปคเขานะครับแข็งแกร่งทนทานสู้งานหนักครับไม่จุกจิกและประหยัดน้ำมันครับ ต้อง Sumitomo เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก นะครับ ไม่มีกล้องมองหลังครับ มีตัวน้ำดูดน้ำมันแบบออโต้นะครับ ถ้าจะติดตั้งกล้องต้องสั่งเพิ่มเติมจากโรงงานผลิตครับที่ประเทศอินโดนีเซียนะครับ ถ้าจะติดกล้องเพิ่มนะครับ ถ้าถ้าสเปคเดิมๆจะไม่มีกล้องนะครับ กำลังเครื่องยนต์สุทธิ หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสาม กิโลวัตต์นะครับหรือคิดเป็นแรงม้าออกมาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า แรงม้านะครับน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ที่ ยี่สิบ ตัน หนึ่งร้อย กิโลนะครับ ระบบไฟฟ้าสเปค ห้าบวกนะครับระบบไฮดรอลิกอัจฉริยะของ Sumitomo ประกอบด้วยโหมดการทำงาน สาม โหมดนะครับ เอส พี เอช และ เอ นะครับระบบเครื่องยนต์แบบสัมผัสเดี่ยวอัตโนมัติและเพิ่มกำลังอัตโนมัตินะครับ เครื่องยนต์นะครับ อี ซู สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับ สี่สูบสี่จังหวะนะครับ ควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับ เทอร์โบชาร์เจอร์นะครับที่มีอินเตอร์คูลเลอร์หล่อเย็นด้วยอากาศนะครับ รอบเครื่องยนต์ต่ำนะครับการ การทำงานทำให้ประหยัดน้ำมันครับ ถังน้ำมันจุที่ สี่ร้อยสิบ ลิตรนะครับ ตัวกรองอากาศ สองชั้นครับปั๊มไฮดรอลิก เค สาม วี ครับ ปั๊มลูกสูบตามแกนแบบทด หลากหลาย สองตัวครับให้กำลัง boom arm มุงกี่ swing arm เคลื่อนไหว ปั๊มเกียร์หนึ่งตัวครับควบคุม pilot นะครับการไหลของน้ำมันสูงสุดสองคูณสองร้อยสิบเอ็ด ลิตรต่อนาทีนะครับ การไหลของน้ำมันสูงสุดของปั๊ม pilot อยู่ที่ สิบแปด ลิตรต่อนาทีนะครับ มอเตอร์ไฮดรอลิกในการขับเคลื่อนมอเตอร์ลูกตามแกนแบบทด แบบทดหลากหลายสองตัวนะครับในการสวิงมอเตอร์ลูกสูบตามแถบ แบบทด ทดแทนคงที่หนึ่งตัวนะครับ การสวิงการลดการเคลื่อนที่ให้การ ให้กำลังโดยมอเตอร์ลูกสูบตามแกน เกียร์วงแหวนภายในที่มีช่องจระบีสำหรับเฟืองตัวเล็กนะครับสวิงแบริ่งเป็นแบบบอลแบริ่ง แบบตัดเฉียงแบบ แถวเดียวนะครับวาล์วเปิดสองระดับน้ำมันเพื่อลดความเร็วและการหยุดสวิงให้ราบรื่นนะครับ ความเร็วในการสวิงนะครับ สิบเอ็ดจุดห้า รอบรัศมีวงสวิงกัน รัศมีการสวิงนะครับ สองจุดเจ็ดห้าศูนย์ แรงบิดสวิง หกสิบสี่ นะครับ ห้องโดยสาร เงียบครับ กระจกนิรภัยด้านหน้าด้านหลังนะครับ ด้านข้างเบาะกันสะเทือนที่หุ้มเบาะแบบปรับระดับได้มีพักพิงศีรษะและที่พักแขนที่จุดบุหรี่นะครับ หน้าต่าง แสงอาทิตย์ แบบเปิดขึ้นและปัดน้ำฝนนะครับ ปรับหน่วงเวลาได้นะครับ ปรับตั้งเวลาเป็นแบบหน่วงได้นะครับ หน้าต่างสไลด์ไปด้านหน้าเพื่อเก็บของและหน้าต่างด้านล่าง สามารถถอดได้นะครับ คันโยกควบคุมตั้งอยู่ในสี่ตำแหน่งนะครับ คนคนควบคุมแบบเอียงมีแนวสี่แบบ built-in โดยรวมสวยครับซูมิโตโมตัวนี้นะครับ อ่า มาดู ตัวปั๊มไฮดรอลิกกันมั่งนะครับ สเปคของปั๊มไฮดรอลิกนะครับทั้งคันของซูมิโตโมนะครับ ความจุของถังน้ำมันไฮดรอลิกนะครับ อยู่ที่สองร้อยสี่สิบลิตรครับถังน้ำมันไฮดรอลิกหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดลิตรครับถังเชื้อเพลิง สี่ร้อยสิบลิตรครับระบบหล่อเย็น สามสิบจุดแปด ไดเคส final ต่อข้างห้าลิตรนะครับไดเคสสวิงห้าลิตรอ่างน้ำมันเครื่อง ยี่สิบสามจุดหนึ่ง ลิตรนะครับน้ำหนักและแรงดันบนพื้นนะครับ ตีตะขาบสะพานแผ่นสามชั้นความกว้างตีตะขาบแปด แปดร้อยมิลลิเมตรนะครับน้ำหนักขณะทำงาน สามหมื่นหกพันแปดร้อย แรงดันบนพื้นห้าสิบหก กิโลกรัมต่อเอเคอร์นะครับ อ่าข้อมูลสเปคคร่าวๆของ ซูมิโตโม่ก็ประมาณนี้นะครับ มาดูการทำงานกันเลยครับ ไม่พูดมากครับ มาชมการทำงานกันต่อครับเมื่อกี้ก็ฟังสเปคคร่าวๆของซูมิโตโม่ไปแล้วนะครับ กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าจุดห้า แรงม้านะครับ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ ครับ twin cam สิบหก วาล์วครับ บางคนก็ว่า เป็นเครื่องคำ common rail นะครับ แต่ในสเปคจริงๆของซูมิโตโม่นะครับเป็นเครื่อง Direct นะครับ Direct Injection ครับเครื่องนี้สูนะครับทำให้ประหยัดน้ำมันนะครับ สี่ เอช เค หนึ่ง เอ็กซ์ นี่ใช้เป็นใช้กันแพร่หลายครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ อยู่ในร่างของ Sumitomo เอส เอช สองหนึ่งศูนย์ เอฟ หก แล้วก็อยู่กับ เคสที่เป็นแมคโครนะครับ แล้วก็คาโต้ รถขุดในตำนานครับกลับขึ้นมาใหม่ครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ครับ แล้วก็อยู่ใน Hinomax สองสองศูนย์ แอล ซี นะครับ ซึ่ง Hinomax จะเป็น เครื่องยนต์ มีสองแบบนะครับมีหกสูบกับสี่สูบนะครับ Hinomax ระบายความร้อนดีครับแผงอินเตอร์คูลเลอร์ใหญ่ครับ เทอร์โบเทอร์โบลูกไม่ใหญ่ครับแต่ลูกสูบชักยาวครับ ไม่ใช่ชักสั้นเหมือนพวกรถยนต์นะครับ เป็นเครื่องสี่สูบครับแต่ ให้แรงบิดสูงครับ แรงบิดแรงม้าสูงครับ สอบถามอาจารย์เลิศก็ประมาณแปดร้อยชั่วโมงครับคันนี้ครับคันที่สองของเซตูนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งพี่ต๋อมยังไม่มานะครับนั่นปาไปพันกว่า พันกว่าชั่วโมงแล้วครับ ส่วนโกเบที่อยู่ฝั่งโน้นก็ไม่ต้องพูดครับ ไม่รอไปเป็นหมื่นเลยครับหมื่น หมื่นกว่าชั่วโมงแล้วครับ เดินย่ำให้ดินแน่นนะครับเพื่อจะ ปูทางเข้าไปเอาขี้เลนครับขี้เลนยังเยอะครับอยู่ข้างในครับ ไม่รู้ว่ามีปลาหรือเปล่าครับ มาไม่ทันนะครับ ติดภารกิจครับ ทั้งงานราษฎร์งานหลวงครับเพิ่งจะมีโอกาสได้มาก็วันนี้นะครับ วันหยุด สุดพิเศษครับ วันหยุดวัน วันเฉลิมพระชนมพรรษาของรัชกาลที่สิบครับ ดูตัวแรงครับโอ้โห เอมีโบครับเครื่องยนต์ร้อยเก้าห้าครับโอ้โหดูครับดูครับใช้กำลังล้วนๆครับ ติดหน้ารถไว้เฮงๆนะครับ ใช้กำลังเครื่องยนต์ค่าล้วนๆนะครับ ดูแรงครับ ตัวแรงประจำบ่อครับ น่าจะแต่งปั๊มมาใหม่ครับโอ้โหไม่มีโบครับดูควันครับ แรงครับแรงครับโอ้โห ดำยิง ดี แอล มาเลยครับ ทางเลื่อนๆนี้ต้องยิง ดี แอล อย่างเดียวครับ สามสี่ ห้าหกเจ็ด สิบห้าคันครับ แต่วิ่งจริงๆอยู่ ไม่กี่คันครับ ถอยหลังขึ้นแล้วครับโอ้โห แรงมากแรงมาก ที่เหลือจอดครับ จอดให้ทำทางครับ วิ่งคันเดียวครับ รับดินจากโกเบนะครับ Sumitomo รอครับ ส่วนสเปคของโกเบนะครับบุ้งกี่อยู่ที่ หนึ่งจุดศูนย์ นะครับ โกเบ ตัวแรกนะครับไม่มีซูเปอร์นะครับ เอช เค สองร้อย รุ่นแรกนะครับ เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยห้าสิบสองแรงม้าครับ Hino เจ โอ ห้า อี ที จี ครับเครื่องยนต์สี่สูบครับ ปั๊มคาวาซากิ เค สาม วี ไบเทค แปดสิบเซนครับ โรลเลอร์เจ็ดตัว carrier สองครับ boom arm เสริมสามแฉกครับสำหรับโกเบนะครับ เป็นคร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับ น่าจะหลายหมื่นชั่วโมงแล้วครับ งานนี้ก็เอามาขุดลอกขี้เลนก่อนครับ ข่าวว่าเซตูจะเอาไป ยกอ้อยนะครับสำหรับโกเบนะครับกับฮิตาชิ เซเล็ก สองร้อยรุ่นหนึ่งครับเห็นไม่ไหวอยู่ครับ แต่ก็ยังไวนะครับ ยังคงความไวอยู่ครับสำหรับโกเบนะครับ โอ้โห ตัวแรงประจำบอก <laughs> ควันดำปีครับ นี่เป็นไงครับ โอ้โห ไม่มีโบนะครับ ลิง เค แอล ครับ โอ้โห ครับดูครับ โอ้โหโกเบใส่สเต็มแอดเลยครับ เข้ามาหาซูมิโตโม ปูทางเพื่อไปเอาเข้าเราเข้าไปเอาขี้เลนนะครับ ถ้าไม่เอาดินแข็งดินแข็งมาปูหน้านี่เข้าไม่เอาเข้าไปเอาขี้เลนไม่ได้ ติดครับ ขยับตัวแล้วครับซูมิโตโมอีกหนึ่งคันนะครับ ของพี่ตอมนะครับ ดูตัวแรง ย้ำก่อนนะครับ อ่า ตัวแรงตัวแรง